ค่ะ บริเวณที่ยืนอยู่ตรงนี้ คือบริเวณเนินเขาหน้าศาลานะคะ ต้นไม้สีขาวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ มีชื่อเรียกว่าต้นอรพิมหรือต้นคิ้วนางค่ะ เป็นต้นไม้ที่เกิดตามป่าเขา เป็นพันไม้ที่หายากมากเลยนะคะ ซึ่งแต่เดิมมีชื่อเรียกว่าต้นคิ้วนาง แต่ต่อมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานชื่อใหม่ให้ว่าต้นอรพิมค่ะ เป็นชื่อที่มีความไพเราะมากๆเลยนะคะ ค่ะ ดอกของต้นอรพิมนะคะ ลักษณะจะมีสี่กลีบค่ะ ภายในจะมีเกสร เมื่อถึงฤดูกาลที่ต้นอรพิมออกดอก เราจะมองเห็นเป็นทุ่งดอกไม้สีขาวสวยงามเลยล่ะค่ะ